ท่านในห้องประชุมนี้ด้วยค่ะ ดิฉันอาลัย ชิตพิทักษ์ อายุ 64 ปี อาชีพค้าส่งอาหารทะเลนะคะ เข้าสู่ธุรกิจโดยการแนะนำของคุณอุไรรัตนรังสีใต้สายงานคุณนาฏฤดีทองวิเศษค่ะ แล้วก็ได้ทานกาแฟพร้อมคอฟฟี่ เป็นผลิตภัณฑ์ชิ้นแรกค่ะ ก็ทานไปสักระยะก็มีการ เหมือนว่าเปลี่ยนแปลงค่ะ ผิวพรรณนุ่มลื่นแล้วก็สายตาดีขับถ่ายดี แล้วผมก็ดกดำก็ประทับใจค่ะ เพราะกินกาแฟ แบบว่าทั่วไปมาตลอดก็มีกรดไหลย้อน แต่พอมากินกาแฟของพร้อมมิตรกรดไหลย้อนก็หายด้วยนะคะ แล้วก็กินไป ค่ะกินไปสักพักหนึ่งระยะหนึ่ง ก็ได้ซื้อผลิตภัณฑ์ เป็นตำแหน่ง PMC ก็ได้ผลิตภัณฑ์มาครบหลายอย่าง แล้วก็มากินทุกรายการ แล้วก็แนะนำคนในครอบครัวคนรอบข้างเพื่อนๆให้กินให้ทานค่ะ แล้วทานไปสักระยะหนึ่งก็มี ผู้มาซื้อซ้ำคือผู้มุ่งหวังมาซื้อซ้ำก็เกิดรายได้5 วันมีเงินเข้าบัญชี ก็คิด ขึ้นมาว่าเราทำธุรกิจได้ ข้อเดิมก็ทำธุรกิจค้าส่งปลาอยู่แล้ว แต่ว่าข้อมันเป็นงานที่ว่าเราลุกขึ้นตั้งแต่หัวรุ่ง ตีหนึ่งตีสองรู้สึกว่าเรา60 กว่าปีแล้วไม่ได้หลับไม่ได้นอน ตรงนี้ก็เลยอยากจะเลิกขึ้นมาค่ะ แล้วก็ให้บอกให้ลูกเขาสองคนทำแทน ลูกชายสองคนทำแทน แล้วก็ตัวเองผันมาทำธุรกิจพร้อมมิตร โดยที่ว่าซื้อเป็น PMC แล้วก็พอทานทุกอย่างก็มีความประทับใจ แล้วก็แนะนำก็มีรายได้ พอมีรายได้อยู่สักพัก ก็ติดต่อบริษัทเปิดคลังขอเปิดคลังกระจายสินค้าที่จังหวัดตรังค่ะ ตอนนี้ไม่ได้ทำธุรกิจปลาเองแล้วค่ะ ก็มาทำธุรกิจเครือข่าย ก็มีรายได้หลักแสนนะคะ แล้วก็เป็นอาชีพที่แบบปลื้มใจมาก เพราะว่าเราลงทุนน้อยแต่มันมีรายได้ สามารถจะร่ำรวยได้ค่ะ แล้วก็ทำมาประมาณเกือบ 3 ปีกว่าแล้วค่ะ ไม่เคยเสียใจ ไม่เคยผิดหวังค่ะ เพราะว่ามันเป็นรายได้จริงค่ะ แล้วทุกท่านคะ ถ้าไม่เชื่อก็ลองทานผลิตภัณฑ์ทุกรายการ แล้วก็จะมีรายได้ แล้วก็สามารถคิดถึงธุรกิจที่เราจะทำได้ เพราะว่าเราอายุ 60 กว่าปีแล้วเราไปทำเหมือนข้อดิฉันเคยคิดว่าจะเปิดร้าน ขายอาหารขายข้าวแกงอะไร คิดว่ามันจะเบากว่างานที่เดิมก็มันไม่เบามันลำบาก แต่ว่าพอเรามาทำธุรกิจตรงนี้ เรามีรายได้มีสุขภาพมีการได้เที่ยว คือมันเป็นชีวิตที่ว่ามีความสุขมากค่ะ ไม่มันเป็นความภูมิใจที่ว่าเราได้ทำมาตรงนี้ แล้วก็ได้พบสิ่งที่เรา ต้องการค่ะ ไม่เคยเสียใจมีความยินดีมากและขอขอบคุณท่านประธานท่านรองประธาน ค่ะที่ดิฉันมา แล้วมีความภูมิใจค่ะ และจะทำให้ถึงที่สุดค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับพี่อาลัย ชิตพิทักษ์นะครับ อันนี้ไปเที่ยวกับบริษัทเรามาทุกทริปแล้วนะครับ